การที่คุณจะทำให้คนมีอีโก้หลงรักคุณหนึ่งครับสร้างความลึกลับให้กับตนเองครับคนมีอีโก้มองคุณไร้ค่าเพราะคุณเป็นคนมักที่จะรายงานคุณต้องใช้เทคนิค push and pull ครับ push and pull คือการผลักและการดึงครับในหลายๆ ครั้งที่คนมีอีโก้คุยกับคุณเนี่ยนะให้สลับด้วยการคุยแบบหวานและสลับด้วยการชินชาบ้างในบางครั้งครับคนมีอีโก้เกลียดครับคนยัดเยียดครับคนที่คนอื่นรุมรักคนที่คนอื่นเขาเลือกเนี่ยหรือคนที่มีค่าเนี่ยครับศักดิ์ศรีของเขามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับคนมีอีโก้ชอบเพราะคุณมีคุณค่าในตัวเองคนมีอีโก้ชอบที่คุณโฟกัสตัวเองคนมีอีโก้ชอบที่คุณเห็นคุณค่าของตัวเองเพราะเขารู้สึกว่าการเลือกคุณเขารู้สึกฉลาดที่ได้เลือกคนมีคุณค่าเข้ามาในชีวิตถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม 8,900 บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับรวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ